Altis ทั้งหมดเนี้ยโฉมป้ายแดงหมดเลยนะพี่เฟิร์นแต่ราคาเนี่ยไม่แรงอย่างที่คิด
แล้วราคาเริ่มต้นนะคะแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น บอกได้เลยว่าโฉมใหม่ทั้งหมดเลย แล้วที่สำคัญสภาพสวยสภาพกริบทุกคัน
อืม
สองพี่น้องรีวิวรถสวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
สองพี่น้องรีวิวรถ สวัสดีครับโฟนครับ
วันนี้มาอยู่กับ Toyota Altis รถที่เยอะที่สุดและขายดีที่สุดของที่อาคา
บอกเลยนะว่าทุกคนอ่ะอาจจะงงกันว่า เฮ้ย เอารถป้ายแดงมาเรียงกันทำไม เฮ้ย เอารถป้ายแดงมาเรียงกันทำไม
เพราะว่าสภาพเขากริบมากและโฉมเป็นโฉมใหม่สุดๆถูกต้องค่ะ
คือโฉมเดียวกับศูนย์เลยนะวันนี้ อืม
ไม่ใช่แค่โฉมนะน้องโฟสสภาพเขาก็เหมือนป้ายแดงเลย
ใช่ครับพี่เฟิร์น
นะบอกเลยสต็อกเราเยอะมาก
เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดสิบกว่าคัน
โอ้โหเจ็ดสิบกว่าคันนะครับผม
แล้วก็มีทั้งน้ำมันและไฮบริดนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้งสองแบบเลยมาให้คุณลูกค้าแบบ
ใช่ วันนี้จัดมาให้แล้วนะ
ใช่
ไม่ใช่มีแค่โฉมนี้นะครับ มีโฉมก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ บอกไว้ก่อน
แล้วดูสีสีอย่างนี้หายากมากมากแบบมาก
โอ้โห สีนี้สีสีเขาเรียกว่าอะไรนะสีเทาฟ้า
เทาฟ้าค่ะ
อือหือ
คือเป็นสีที่แบบว่าทุกครั้งที่เข้ามาคือไปไวมาก เพราะว่าเป็นสีที่หายากและแรมากๆ
เอางี้พี่เฟิร์น ปกติเนี่ย ถ้าสมมติจะซื้อรถสีเนี้ย อัพเงินสามหมื่น
หนู
แต่ว่าวันนี้ราคานี้เลย
ราคานี้ดีมากด้วย
เดี๋ยวติดตามรอ อ่า
อ่ะ
นี่ครับ คันนี้ครับก็จะเป็น Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับผม โฉมหน้าใหม่เลย โฉมเดียวกับป้ายแดงเด๊ะๆคือถ้าพี่เข้าศูนย์เนี่ยไปเนี่ย ก็คือยังเป็นโฉมหน้านี้อยู่เลยนะครับ บอกเลยว่า
ถูกต้องค่ะ
อัพมาให้เรียบร้อยครับ ฝากระโปรงต่างๆเนี่ยมี texture มากขึ้น แล้วก็ไฟเนี่ยได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ สว่างแน่นอน
แล้วดูสิ สภาพเขาสมบูรณ์มากน้องโฟร์
ใช่
คือพี่เฟิร์นยังไม่เห็นร่องรอยแม้แต่นิดเดียว่เลย
ใช
เจ้าของเก่าเขาได้ใช้หรือเปล่า
สวยจริง คันนี้สวยจริง
สวยเนาะ
อืม ก็
สีก็สวย
ใช่ครับผม เครื่องก็ดีครับ ประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปด โลลิตรนะครับ ถ้าวิ่งไกลๆ สิบหก โลลิตร ถ้าวิ่งในเมืองนะครับผม คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างมากครับผม ยางคันนี้พี่เฟิร์น
ให้เป็นยางมิชลินเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบโอ้โห
ใช่
ยางยี่ห้อเกรดดีด้วย
ยางเกรดดีครับผม คันนี้ แล้วก็อะไรต่างๆนะครับ คือเอาจริงๆนะ แอลเหมือนแคมรี่เลย แต่ราคาย่อมเยากว่ามากนะครับผม
ใช่
นี่ มีเซ็นเซอร์ให้ต่างๆนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็น Smart Entry เปิดเข้าไปด้านในเนี่ยเป็นยังไงพี่เฟิร์น
เข้ามาภายในนะคะ นี่สะดุดตาก่อนเลยคือทีอาคาของเรานะคะ มีมุกให้กับคุณลูกค้านะคะ บอกได้เลยว่าเข้าศูนย์อะไรไม่ต้องกังวลใจเลย
ใช่
เบาะของเขา
มีให้ทุกคันนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิอืมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอะไรเรียบร้อย
นี่ใช่ พวงมาลัยของเขาก็ feel ดีมากนะ เปลี่ยนไปจากอันเดิมเลยอ่ะ สวยมาก จอของเขาเป็นจอ pop-up ด้วยนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้ว แอร์ออโต้ด้วย
ใช่ แอร์ของเขาก็แยกซ้ายขวานะคะสามารถปรับได้เลยแล้วแต่ว่าคนขับจะอยากเย็นยังไง
ใช่ครับ
คนนั่งจะอยากเย็นยังไงนะคะ
อืม คันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสมบูรณ์อย่างมากนะครับผม แถมดูข้างหลัง แอร์หลังมีให้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว คือถ้าเป็นโฉมก่อนหน้านี้นะคะ ด้านหลังจะไม่ใช่แอร์นะ จะเป็นสายชาร์จเสียบ
ใช่ ใช่เป็นที่เสียบชาร์จ
ใช่
คันนี้ก็เลยให้แอร์มาให้เลยจุกๆ บอกเลยว่า
สบาย
อืม
สภาพสวยมากเลยโฟร์
สวยมาก
พี่โฟร์ยังไม่เห็นร่องรอยเลยนะว่า เอ๊ะทำไมคันนี้เขาใช้กันดีเนาะ
คันนี้เนี่ยคือสวยมากๆนะครับ ทั้งสีทั้งแบบภายนอกอะไรเนี่ย คือสะเก็ดต่างๆเนี่ยแทบไม่มีเลยนะ น้อยมากไม่เห็นเลยดีกว่า
ใช่ อันนี้เซ็นเซอร์เขาก็มีมาให้นะคะ
นี่ครับ ใช่ เซ็นเซอร์หลังเขามีมาให้ ไฟของเขาเนี่ยบอกเลยนะว่ามองตอนกลางคืนเนี่ยบอกเลยว่าสวยอย่างมากครับผม
อืม
แล้วดูตอนเปิดนะ
เปิดง่ายมาก
อย่างนี้เลย เปิดง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่มีกุญแจใกล้ๆนะครับ สามารถเปิดได้เลยนะครับผม นี่สเปซของเขาเนี่ยก็บอกเลยว่าจุกระเป๋าใหญ่ๆนะครับ เดินทางไปอเมริกาเนี่ยสองใบได้เลย
ว้าว
คันนี้ให้มาแน่นมาก
ต้องไปอเมริกาเลยเหรอ
อเมริกามันก็ไปเป็นเดือนไง
อ่ะคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ
ครับ
ก็บอกได้เลยว่าอันนะคันนี้เลขมาอยู่ประมาณแสนกลางๆนะน้องโฟร์คือรถอะเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ
อ่าใช่ครับ
บอกได้เลยว่า
ใช่
ได้ไปแล้วคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าเนี่ยคือทุกอย่างสวยมากสมบูรณ์สุดๆ
คุ้มค่ามากครับ อืม ใช่
ได้ไปคือ
อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองนะ แล้วก็สามารถมา test drive ได้นะครับที่ ทีอาร์คา
ใช่ค่ะ
อ่ะ มาคันนี้กันบ้างดีกว่าครับ อันนี้เป็น หนึ่งจุดหก จี เหมือนกันนะ แต่สิ่งที่ผมเห็นคันนี้เลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วแบบหูพอแบบมันเป็นสีเงินตัดมาด้วยสีดำแล้วเนี่ย มันแบบสีดำตรงเนี้ยมันเด่นขึ้นมากนะทำให้เขาสวยมาก ยิ่งใส่ทะเบียนป้ายแดงนะ สวยจริง
เอ้า <laughs> เกี่ยวอะไรก่อน
<laughs> อ่ะก็คันนี้ครับเป็น หนึ่งจุดหก จี เหมือนกันครับ เหมือนเมื่อกี้เลย ยางก็เป็นยางมิชลินเหมือนกัน บอกเลยว่ายางพรีเมียมมากนะ
ค่ะ อืม คันนี้เป็นปี
อืม
สองพันยี่สิบ นะคะราคาก็ดีมากๆนะคะ
อืม ใช่ครับ
ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้ราคาถือว่าดีมากนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
ใช่ราคาดีมากน้องโฟร์
ดีมาก บอกเลยนะว่าเผลอๆอ่ะถูกกว่าในตลาดด้วยนะครับ ถ้าพี่ไปเทียบกันเนี่ย บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ
แต่บางทีซื้อรถมือสองไม่อยากให้ดูแค่ราคานะคะ อยากให้ดูสภาพรถด้วยว่า
ใช่
ของเขามีการตรวจอะไรไหมแบบอย่างของเราอ่ะ
อืม
เราจะมั่นใจคุณภาพได้ตรงที่ว่าเราตรวจรถให้คุณลูกค้าทุกคันนะคะ
ใช่ครับผม
มั่นใจได้เลยว่าคือเกรดออกมาเป็นยังไงเราก็ดูตามสภาพรถเลยน้องโฟร์
ใช่ แล้วก็ลูกค้าสามารถดูใบ cer ได้เลยนะว่าเขาให้มากี่ดาว ได้ห้องเครื่องเท่าไหร่ อะไรพวกนี้ดูได้หมดเลยชัดเจนตรงไปตรงมาแน่นอน
ใช่ปะไปดูบ้านใน
อืม ดูด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้สีเงินนี่ให้ดูข้างนอกก่อนนะ สวยมาก แล้วมาดูตรงนี้ Smart Entry ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านในก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไง
ปี สองพันยี่สิบ ของเราเป็นเบาะสีครีมนะคะ แล้วเขาแต่งอ่ะเขาเหมือนตัดสีกับสีเทานะน้องโฟร์
ใช่เป็น two-tone นะพี่เฟิร์น
อืม ครีมตัดเทาสวยมากแล้วเนี่ยบุ๊กมีมาให้นะคะ
ทุกคันมีให้หมดนะครับผม
มีให้เรียบร้อย
ใช่
สวยมาก
ทั้งเบาะทั้งคอนโซลเนาะมันตัดตัดกันสีสวยมากนะ
ใช่ใช่
อืม
ก็ได้อีก feel หนึ่งนะน้องโฟร์อยู่ที่ว่าแบบความชอบแต่ละคนอยากได้เบาะเป็นสีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
สีดำก็สวยสีครีมตัดเทาก็สวย
ข้างหลังเขาก็เป็นแบบนี้นะ สวยมากเลยนะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วต้องบอกว่า Altis เป็นรถเบาะที่ความจริงนั่งสบายมากนะ
นั่งสบายจริง
การขับขี่คือไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Toyota Altis เขาแบบว่า
เป็นยังไงใช่ดีจริง
ใช้งานดีการขับดีประหยัดน้ำมันทุกอย่างเขาให้มาครบมาก
คันนี้ มีฝรั่งไปวิ่งมาพี่เฟิร์นวิ่งได้เกือบล้าน
ยังไง หา
เป็นล้านโลเลย คันนี้คือเวอร์มากๆครับ เครื่องของเขาเนี่ยคือถึกจริงๆ แล้วก็ สภาพต่างๆเนี่ยคือดีมากๆนะครับผมสมรรถนะต่างๆของเขานะครับเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ กว้างเนี่ยกว้างเหมือนกันเลยนะครับผมนี่ ตรงนี้ก็แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ปกติถ้าสมมติใช้งานเยอะๆเนี่ยจะเป็นขุยๆขุยๆอย่างเช่นแบบกระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ยก็จะเป็นขุยๆนะ แต่เนี้ยคือสภาพกริบแบบนี้เลยพี่เฟิร์น
ใช่
อืม
คันนี้นะคะมาอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นนะคะ
ใช่ครับผมก็
เช็คระยะให้ลูกค้าอยู่แล้วไม่ต้องกังวลใจ
อืม ฝากไว้ด้วยนะครับ กับคันนี้นะครับผม
ใช่ครับ
อืม
คันนี้ก็สวยมาคันนี้ก็สวยเหมือนกัน
คันนี้เนี่ยมีแอบแตกต่างนิดนึง
นิดนึงคือ
นิดนึงคือโลโก้เขาเป็นสีฟ้า
สีฟ้าแปลว่า
แปลว่าเป็นไฮบริด
ไม้ประหยัดน้ำมันสุด
คันนี้ครับบอกเลยว่าตอนแรกว่าประหยัดน้ำมันมากแล้ว
ๆใช่
คันนี้ยี่สิบบวกบวก
บวกบวก <laughs> ใช้คำว่าบวกบวกเลยเพราะว่าประหยัดจริงๆ
ใช่ ประหยัดมากนะครับ คันนี้แล้วคันนี้ได้เป็นรุ่นมิดด้วย ราคาเนี่ยเดี๋ยวแอบบอก ต้องไปดูจอข้างในว่าเป็นยังไง คือแบบ pop-up มาสวยมากๆนะครับอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
ภายนอกเนี่ย ตรงนี้จะเป็นอืม
ดีไซน์ด้านนอกเขาจะเหมือนกันแต่ว่า
คล้ายๆเหมือนกัน
เขาจะมีความแบบว่าตัดออกมาเป็นสีน้ำเงินอย่างสวยงามน้องโฟร์
ใช่ โชว์ให้เห็นเนาะว่าแบบเอ้ยเป็นสีฟ้าๆเป็นไฮบริดเนาะแต่ด้านในของเขาเนี่ย
ใช่
แตกต่างสุดเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
อย่างที่บอกว่าเป็นรุ่นมิดและเป็นปี สองพันยี่สิบนะคะ
ใช่ พี่เฟิร์น
สวยประหยัดน้ำมันสุดๆเครื่องก็เงียบ
เอ้าก็เหมือนกันนี่พี่เฟิร์น แตกต่างอะไรเนี่ย
แตกต่างยังไงหน้าจอของเขาไงคะน้องโฟร์
โอ้โห
touch screen เรียบร้อยแล้ว
ใช่
ความประหยัดน้ำมันเขาให้มาครบโฟร์รู้ไหมว่าโตโยต้าเนี่ยเขาทำไฮบริดได้ดีมากๆเลย เพราะว่าอย่างของเราอะตอนนั้นนะขับคอใช่ไหมน้องโฟร์
ใช่ อืม
คือขับไปตั้งสามสี่ร้อยโลอะ
อืม
น้ำมันยังเยอะมาก
หู เอาง่ายๆ ไปราชบุรี ไปกับรถไปขีดเดียว
อืม
คือมันเวอร์ขนาดนั้นเลยครับทุกคน แล้วโตโยต้านะ บอกเลยว่าเป็นไฮบริดที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าไปเทียบกันนะ นี่แอร์หลังมีให้ จอเมื่อกี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto ฟังก์ชันต่างๆที่วัยรุ่นต้องการตอนนี้คือมีให้ครบหมดเลย
ครบ ถูกต้อง
ซึ่งคันนี้เป็นรถเริ่มต้นที่ดีมาก แถมสวยด้วย
ราคาเขาก็ดีนะคะ ราคาอยู่ที่
อืม
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วคือมาอยู่ที่ประมาณขอเช็ค หนึ่งแสนสี่พัน นะคะ
ใช่
คือต้องบอกเลยว่า โตโยต้าเขาเป็นแบรนด์ที่ขับรถขับแล้วดีมาก
ใช่ครับผม นี่ตอนเปิดตัวก็มาเป็นล้านกว่าเลยนะแต่วันนี้ก็เหลือแค่ห้าแสนกว่าเท่านั้นเองเนาะ
ๆ อืม ใช่ ซื้อมือสองตอบโจทย์แน่นอนคุ้มทั้งราคาและคุณภาพนะคะ
คุ้มแน่นอนครับผม ใช่ครับผม แล้วก็ป่ะ
ป่ะ ป่ะ
ดูคันนี้ดีกว่าเป็นยังไงเนี่ย นี่
เป็นยังไง
สีเงินเหมือนกันสวยมากๆพี่เฟิร์น บอกเลยว่ามีการตรวจให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะพี่เฟิร์นเรื่องของ
ใช่
รถต่างๆนะครับ มี outsource มาตรวจให้เรานะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า outsource ที่ แบงค์ใหญ่ๆเขารองรับกันด้วยเขา
ถูกต้องค่ะ
เชื่อมั่นเขามั่นใจ
คือเราอ่ะจะพยายามตรวจรถให้คุณลูกค้าทุกคัน
อืม
แต่ว่าคันไหนที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยอาจจะตรวจไม่ทัน ก็สามารถแจ้งกับพี่ฝ่ายขายได้นะคะ
ใช่
ว่าอยากจะให้ตรวจรถคันนี้ให้ดูหน่อยว่าคันนี้เกรดเป็นยังไงนะ
ใช่ครับ แล้วก็สามารถแจ้งได้เลยครับว่า เอ้ย ขอ report ขอไฟล์
ใช
พี ดีเอฟ
่
เนี่ยว่าอยากดูว่าคันนี้เนี่ยสภาพเป็นยังไงนะครับ คือเดี๋ยวนี้ก็ดีเนาะ ไม่ต้องมาแบบพะวงหน้าพะวงหลังแล้วว่า
ถูกต้อง
ต้องเป็นยังไงรถคันนี้เป็นยังไงเนี่ย
ซื้อทั้งทีก็อยากจะให้มั่นใจในคุณภาพค่ะ
ซื้อ อืม
ไม่ใช่แค่แบบว่าเออลมปากเราพูดอย่างเดียว
ใช่
แต่ว่าอยากให้เห็นคุณภาพการตรวจรถด้วยว่าแบบว่าเออเราตรวจจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับผม อ่ะ คันนี้ครับ
สีเงินอย่างนี้สวยแบบนี้
สวยแบบนี้ สวยจริงนะครับ คันนี้ ไปดูข้างในไหมพี่เฟิร์นว่าเป็นยังไง
ได้
แตกต่างกันอยู่ที่ข้างในแหละ คันนี้เหมือนแอบเห็นสายกล้องด้วยเลย
คันนี้นะคะเป็นปี
นี่ครับ
สองพันสิบเก้า นะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน นะคะ เพิ่งเช็คเลขไมล์ที่ศูนย์มาระยะ หนึ่งแสน เองน้องโฟส
ใช่ จะเห็นได้เลยครับว่าทุกคันเนี่ยจะมี book service นะครับวางอยู่ข้างๆหมดเลย่
ใช
นะครับ ทุกคันนี้มีประวัติชัดเจนตรงไปตรงมาอย่างแน่นอนนะครับ
ถูกต้องค่ะ
คันนี้
เพราะว่าเราซื้อมาเราก็อยากให้มั่นใจในคุณภาพแหละ
อืม
ซื้อทั้งที นี่เบาะของเขาก็สวยนะน้องโฟสเป็นสีครีม
เอาจริงๆนะ คันนี้แอบมีกลิ่นใหม่มากเลยนะ
กลิ่นใหม่เลย
คือเปิดไปปุ๊บอะมันเหมือนแบบมันได้กลิ่นใหม่เลยนะ
อืม
อืม <laughs> นี่เซ็นเซอร์ต่างๆก็มีให้ครบหมดนะครับ Altis ของเรา โอเค
คือพี่เฟิร์นขับ Altis อยู่พี่เฟิร์นชอบมาก
ใช่
ทั้งความประหยัดน้ำมันทั้งแบบว่าคุณภาพเขาว่าดี
ใช่ ใช่ เรื่องการขับขี่อะไรพวกนี้ดีมากนะครับ โฟร์ก็เคยใช้ Altis มาก่อน แล้วซึ่งแบบพอเปลี่ยนไปแคมรี่ปุ๊บ เริ่มกินน้ำมันแล้ว
แอบ <laughs> อยู่ที่ความชอบ
<laughs> อ่ะ
แต่เขาก็จะได้ความหรูหราขึ้นมาไง
ใช่ ใช่ครับผม อ่ะ คันต่อไปนี่
สีเงินเหมือนกัน
สีเงินเหมือนกัน อู้สวยนะเนี่ย
สวย
ใช่ ไฟทุกอย่างครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์หมดนะครับ บอกเลยว่าถ้าพี่ไปเขาใหญ่ตอนกลางคืนเงี้ย ไม่มีฟงไม่มีไฟใช่ไหมครับ คันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ซึ่งมันจะส่องสว่างมากตอนกลางคืน พี่ไม่ต้องห่วงเลยว่า เฮ้ย ไปต่างจังหวัดแล้วมันมืดหรือเปล่า คันนี้ไม่ต้องห่วง ทุกคันของเรานะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์หมดให้ทุกคันเลย
ใช่ค่ะ
อืม
คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ
ใช่ครับ
ราคาก็จะขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเขาเป็นปีใหม่นะน้องโฟนแล้วก็ไม่อยู่ที่
อืม
เก้าหมื่น
แอบเห็นกล้องมอง เอ้ย แอบเห็นกล้องตรงนี้ด้วยนะ
อ
กล้องหน้ารถืมีแถมให้ไปด้วย
ม คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะเพิ่งเช็คระยะส่วนมาที่ตอน
ครับ
แปดหมื่นสี่พัน นี่เอง
ครับผม
เมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้ว สาม เดือนที่แล้ว
อืม
สวยมากเดี๋ยวเราไปดูด้านใน
สวยมาก ใช่ครับ ก็
คันนี้ก็สีจะไม่เหมือนกับคันก่อนนะ อย่างว่าเนาะเป็นปี
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวผมบอกข้อแตกต่างนะครับว่า
สีเบาะก็จะไม่เหมือน
Altis เนี่ยมันต่างกันในบ้างนะครับ ปี สิบเก้า เนี่ยจะเป็นเบาะสี two-tone พอปี ยี่สิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ยจะเป็นสีดำ แล้วแต่คนชอบ
อืม
ส่วนตัวผมก็แอบชอบสี two-tone แต่สีดำก็สวย
อืม สวย เขาก็ดูมีความสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่ง
ดูอืม ใช่
ดูดีนะดูแต่ฟังก์ชันทุกอย่างของเขาก็ยังเหมือนกับปีก่อน
ดูดีเลย เหมือนกันหมดเลย
ปีอื่นๆนะคะ
ใช่
ทั้งปี สิบเก้าโฉมหน้าใหม่ ปียี่สิบ
อืม
ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันหมดเลย อยากให้มาดูที่สภาพเบาะสภาพด้านในแล้วก็ความถูกโฉลกของแต่ละคัน
ใช่ครับ ใช่ มาฟังเสียงเครื่องอะไรพวกนี้ครับ ได้หมดเลยครับเราสามารถทดลองได้หมดเลย
<laughs> ใช่
ก่อนที่จะซื้อเนี่ยก็สามารถมาลอง test ได้หรือว่ามาฟังเสียงเครื่องเนี่ยให้เรามั่นใจได้เนาะ
ถูกต้องครับ
อืม
ย้ำอีกคันนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะเป็นปี
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไม่ เก้าหมื่น เท่านั้น เพิ่งเช็คส่วนตอน แปดหมื่นสี่พัน ค่ะ
ใช่ครับผมก็วันนี้นะครับ บอกเลยว่ารถทุกคันเนี่ยแทบทุกคันเลยนะลดกว่าป้ายแดงไปเกือบ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ถูกต้อง แล้วสภาพใหม่กริบสุดๆ
นี่ยังอืม สภาพคือป้ายแดงเลยนะครับผมทุกคน อืม
ปากเราว่าคุณลูกค้าอาจจะไม่เห็นหรือภาพอาจจะยัง่
ใช
ไม่ชัดพอ อยากให้มาชมนะคะที่ทีอาคารนะคะ ของเราอยู่ที่ถนนเสรีไทยค่ะ
ใช่
บอกได้เลยสต็อก Altis จุกๆเยอะมากๆเจ็ดสิบกว่าคัน
เยอะมากครับ มาที่นี่คือจบเลยนะครับ แล้วก็สามารถมาได้ที่ทีอาคาก็คือปัก
ใช่
map มาได้เลย
ใช่ มาอย่างเดียวเหนื่อยอย่างเดียวค่ะ เหนื่อยเดินดูรถ เพราะว่ารถเราเยอะมากจริงๆนะคะ
<laughs> เยอะจริงครับ
ก็ถ้าใครสนใจ Toyota Altis นะคะ อย่าลืมมาที่ทีอาคารนะคะ รถสวยคุณภาพดีของเรานะคะ ก็ต้องที่
ทีอาร์คาเสรีไทยครับ
ค่ะ รถทุกคันนะคะ มีรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน
อืม
มีตรวจสภาพรถห้าดาวให้กับคุณลูกค้าได้ดูแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้แล้วน้องโฟร์
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ